ชาแกะ
แกะลีแกะเท่งแกะ
จะไปสุพรรณแล้วไปปั่นอีแปะชาชา
แกะและอีแกะเท่งแกะ
ชา
แกะและอีแกะเท่งแกะ
อะไรเล่า
เวลากูสอนมึงอะมึงอยู่ใกล้ๆกูดิ มึงจะได้ยิน
กูเป็นพระเอกนักเต้น
มึงจะพิ้วไปไหนล่ะเดี๋ยวอ๋อ
โว้โวเย่เย่
เพลงพื้นบ้านเขาไม่มีเต้น
อ๋อเหรอ
เขามีจะลำ
แกะลีแกะเท่งแกะชา
ชา
แกะลีแกะเท่งแกะ
จะไปสุพรรณแล้วไปปั่นอีแปะชาชา
แกะลีแกะเท่งแกะชา
ชา
แกะและอีแกะเท่งแกะ
ทางไหนก็ดีแต่ทางนี้สิมันแฉะ
ชาชา
แกะลีแกะเท่งแกะชา
ชาแกะและอีแกะเท่งแกะถั่วลิสงว่ามันยังไม่ปานถั่วและชาชา
แกะลีแกะเท่งแกะชาชาแกะ
และอีแกะเท่งแกะ
ได้ท่าได้ทีแล้วกูจะหนีมึงแหละ
เดี๋ยวเฮ้ย มีเนื้อนี้ด้วยเหรอ
กูก็ด้นไปเรื่อยเปื่อย
เอาด้นเองด้นเอง
เออก็ไม่มันไม่ได้เนื้อจริงเขา
เองหัวไวนะเนี่ย
หัวไว
ไม่เคยได้ยินร้องได้เลยเนี่ย
ได้
แกะและอีแกะ
เท่งแกะชาชาแกะลีแกะเท่งแกะ
จะไปสุพรรณไปปั่นอีแปะ
ชาชาแกะลีแกะเท่งแกะชาชา
แกะและอีแกะเท่งแกะ
ทางไหนไม่ดีทางนี้สิมันแฉะ
ชาชา
แกะลีแกะเท่งแกะชาชา
แกะและอีแกะเท่งแกะถั่วลิสงว่ามันก็ยังไม่ปานถั่วและชาชาแกะ
ลีแกะเท่งแกะชา
ชาแกะและอีแกะเท่งแกะ
ทางไหนก็ดีกูหนีมึงแหละ
ถ้าหนีไม่ทันเลยกระบาลจะแบะ
ชา
มีสกรูถอยสกรูถอย
เดี๋ยว
ไอ้นี่มีสกรูถอย
เออมึงเอาไม้ตีหัวกูที
ทำไม
นี่กูลิ้นพันยังไงไม่รู้
เฮ้ กูไปร้องแล้วกูร้องแล้วมึงจะเข้าโรงอย่างเดียวเลย
นี่
เอาค่าขนมจีนคูณบาท200
โอ้โหเท่าไหร่
200
กระจอก
กระจอยแกเอาไม่ได้200
แม่ยืม200
มายืมแม่เพิ่งมาดู
เดี๋ยวก่อน มึงเป็นพ่อค้าขนมจีนมากี่ปีแล้ว
อุ้ยขนมจีนเนี่ยขายตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายพ่อแม่ตายไปหมดแล้วก็ยังขายมาถึงรุ่นลูกแล้ว
กูถึงว่าเนี่ยมึงขายมันจะหนวดงอกก็เนี่ยไม่รวยสักที
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
มึงต้องเปลี่ยนอาชีพ
เปลี่ยนอาชีพอะไรอ่ะ
กูดูหงอเฮงแล้วมึงไม่เหมาะกับการเป็นพ่อค้า
เฮ้ย ไม่เหมือนไม่เหมาะเป็นพ่อค้าเป็นอะไรถึงได้รวยอ่ะ
กูจะพามึงไปเป็นพระเอกยี่เก
เฮ้ย
เอ้า
ลิเกเหรอ
พระเอกลิเกเนี่ย
จะรวยเหรอ
เขาบอกว่าถ้าคุณมีความสามารถทำอย่างไรก็แล้วแต่ให้ท่านผู้ชมเนี่ยชื่นชอบมีความสามารถโชว์ความสามารถได้แล้วคุณจะรวยเร็ว
จริงหรือเปล่า
จริง
เดี๋ยวแล้วเอ็งมาดูโง่เฮงข้าว่าเป็นลิเกจะรวยแล้วเอ็งเป็นอะไรถึงจะรู้
เคยเป็นครูลิเกมาก่อน
ฮะ
เป็นครูลิเกเนี่ยสอนลิเกชั้นเนี่ยปั้นมาหลายคนแล้ว
เฮ้ย
รู้จัก ดาวไลน์ซุปเปอร์สตาร์น้องเอ็กเอกราชไหม
เอกราช
เมื่อก่อนจากเด็กกระโปโล
ลูกกระแสลูกกระแส
แต่งตัวมอมแมมจับเข้ามาอยู่ในคณะ
เป็นไงวะ
เดี๋ยวนี้
เป็นไงอ่ะ
นี่มีรถขับแล้ว
โอ้โห
มีสร้อยใส่
มีสร้อยใส่ด้วย
เดี๋ยวนี้เครื่องทรงเครื่องเสียงไฟเฟยไม่เปิดเลย
อ้าว
ทำไม่เป็นเดี๋ยวมือถลอก
เฮ้ย
เขาเรียกว่าศิษย์ลืมครู
อย่างนี้มันใช้ไม่ได้
ลืมตัวใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้
ไม่ได้
รู้จักน้องเอรักแท้ไหม
น้องเอรักแท้ ลูกยายหลวย
ลูกยายหลวย
รู้
ติดผู้หญิงติดผู้หญิง
อ้าว
หมดตัวเลยไม่มีอะไรมา
ไอ้ทีเอ้ย เฮ้ยใครวะใครวะ ไม่เกี่ยวกับมึง
มาบอกครูผมขออยู่ด้วย
เขาเป็นลูกศิษย์เหรอ
เป็นลูกศิษย์อีกคนนึงขออยู่ด้วย
อยู่ด้วยเป็นไงอ่ะ
ต่อมาก็ไม่มีอะไรเลยตอนนี้เป็นไง
เป็นไงอ่ะ
โอ้โหชุดเกือบ10 ชุด
โอ้โห
ขี่รถเก๋งเท่เลย
อยู่กับครูนี่นะ
อยู่กับครู
โอ
มาก่อนตอนยังไม่มีอะไรเลยต้องมารถเมล์ไงมาถึงวิก3
้
โมงเย็น
โอ้โหมาแบบไวเลยนะ
มาก่อนใครเลยแต่นี้มีรถขับแล้วสบายแล้ว
มาถึง3 โมงเย็น
ทุ่มครึ่ง คนเขาบอกลืมตัว
อาจจะรถติดก็ได้ นี่พระครูลิเก
แต่ว่าในรุ่นเนี่ยที่สุดยอดเลยมีคนหนึ่ง
เอาคนเรามีชั่วก็ต้องมีดี
เอกสิทธิ์ราชัน
เอกสิทธิ์นี่ดีเหรอ
นี่คือศิษย์เอกในรุ่นเลย
โอ้คนเราเนี่ยมองจะไปดูที่หน้าตา
ลูกศิษย์คนนี้นะอะไรก็ดีหมดเสียอย่างเดียว
เสียอะไร
สกปรก
โอ้ เขาเป็นคนประหยัด
อยากเป็นลูกศิษย์ครูไหม
อยากเป็นนี่เอ้พระครูลิเกก็มีแต่อายุมากพระครูหน้ายังอ่อนเลยอยู่เลยเนี่ย
ของแบบนี้มันแล้วแต่ความสามารถ
จริงหรือเปล่าเฮ้ยผมอยากเป็นลิเกจะเป็นอะไรเหมาะเลยเนี่ย
ลิเกเนี่ยมันคือมันนาฏศิลป์มันต้องมีการร้องการรำ
ร้องยังไงร้องยังไง
ลิเกนี่มันต้องทำท่าทำที
ต้องร้องด้วยเหรอ
สมมติ
เกต้องร้อง
เขานั่งเตียงใช่ไหมนั่งเตียงก่อนจะร้องเขาต้องมีการรำเนี่ยเขาเรียกว่า
ครับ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  อ๋อ เขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไร
การร้องราชนิเกอร์เนี่ยเขาขอ ให้สัญญาณกับระนาด
อ๋อบอกส่งซิกส่งซิก
ก็คือ ส่งซิกส่งซิก
เฮ้ย
ทำตาหวานหวาน
ตาหวานด้วย ตาหวานไม่แสบตาเนี่ยฮะ
ว่าหอม
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
หอมหวน
โอ้ยลูกคอสุดยอดเลย
ช่างหอมยี หอมยวน
ต้องเล่นหูเล่นตาคนดูด้วย
ความหอมซีไปกวน ลำไส้ ถ้าได้ท่า ได้ที
ดีเยอะเยอะ
แล้วกูจะหนี มึงไป
ก่อนมันฟังยังไงชอบคนเนี่ยผม
มันเป็นกรผูกของรุ่นอาจารย์เขา
พวกกู อ๋อนี่เป็นกรลิเกเลยเหรอ
เป็นกรลิเก
ไอ้พวกที่ดังๆเนี่ยต้องร้องกรนี้หมดเลยเหรอ
ต้องลองผ่านกรนี้มาหมด
เฮ้ยเดี๋ยวผมเป็นได้ไหมเนี่ย
ลองดู
ไม่เคยเป็นลิเกเฮ้ยถ้าเป็นลิเกก็ดีกันนะไม่ต้องขายขนมจีนนะ
พระเอกลิเกเนี่ยที่สำคัญเลยเวลาคุณมองสายตาเนี่ยสำคัญคุณมองลงไปเลยสมมติคุณชอบคนไหนว่าคนนี้ถูกสเปคคุณต้องเล็งตานี่คุณจ้องไว้เลยจะเล่นบทนี้หันต้องมาหันมาสบตาบ่อยๆ
ครับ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  ครับ เดี๋ยวนะ
ถ้าเล็งคนนี้ต้องหันมาสบตาบ่อยๆเขาเรียก
อย่างนี้ก็ต้องมองทางนี้อย่างเดียวเลย
มึงอะทำให้น้องเขาอายเหรอ เขาเรียกเป็นการส่งซิกเขารู้
เปล่า ไม่เป็น
ว่าเราสนใจเขา
น้องกอยเข้าใจผิดผมมองแม่นี่มองแม่นี่
ไม่ว่าคุณจะรำคุณจะร้องอย่างน้อยคุณต้องหันไปสบตาทำตาหวานตลอด
แม่ชี้ อ๋อจะตาหวาน
อ่ะมันเป็นทางมันเป็นทาง อ่ะลองดูลองดู
ต้องอะไรไงเขาเรียกอะไร
ราศีเกิดราศีเกิด
ราศีเกิดใช่ไหม
ตาหวานตาหวานยิ้มยิ้มยิ้ม ว่าหอม
ว่าหอมแม่มึงมันห่วงกูเล่นตาสิ
อ่ะงั้นเอาเนื้อให้ได้ก่อนเนื้อให้ได้ก่อน
ว่าหอมเออ
อ่ะระวังไมค์เข้าปากกู
หอมหวน
สุดยอด
เราทำก่อน
หอมหยอบยวน
หอมยี หอมยวน
หอมเป็นคนลำไส้วนด้วย
หอมไปกวนลำไส้ ถ้าได้ท่า ได้ที
ถูกต้อง
แล้วกูจะหนี มึงไป เย้
นี่มีแววมีแววมีแวว
จริงป่ะเนี่ยรู้
มีแววมีแวว
เดี๋ยวเขาเชื่อเลยว่าฮะเป็นพระเอกเหรอเป็นพระเอกเหรอ
คนเวทีมึงอะ ลองใหม่ลองใหม่